แต่ว่าส่วนไหนที่ไม่ปกติเนี่ยก็ติดตามใกล้ชิดเพราะว่าก็กังวลว่าเดี๋ยวจะมีการไปพูดว่าไปใช้อำนาจในลักษณะซึ่งไปละเมิดสิทธิ์
อืม
หรือเป็นเงื่อนไขความขัดแย้งอีกเนี่ยก็มีการตรวจสอบตลอดนะครับตอนนี้เมื่อผมก็ให้ทาง
ครับ
ทั้งสอช.ทั้งตำรวจเนี่ยเขาได้ให้ข้อมูลอยู่ตลอดเวลาทั้งในเรื่องการใช้พรก.ไปควบคุมตัวอะไรใครยังไงซึ่งความจริงตอนหลังเนี่ยส่วนใหญ่มันเข้าสู่กระบวนการ
อืม อ๋อ
คดีอาญาตามปกติอยู่แล้วนะครับ
ครับ อืม
ทีนี้เราก็ไม่ประมาท นะครับต้องยอมรับแล้วก็เราก็ต้องพยายามที่จะทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชน
อืม
พร้อมๆกันไปเนี่ยงานเยียวยานะครับงานที่เป็นการปฏิรูปงานปรองดองเนี่ยการตรวจสอบเหตุการณ์ข้อเท็จจริงต่างๆก็กำลังเคลื่อนไปข้างหน้านะครับกลไกทุกอย่างก็เรียกว่าเกือบจะ
อืม
ครบถ้วนแล้วก็จะเหลือคณะกรรมการของอาจารย์คณิตที่ตรวจสอบเหตุการณ์ที่ระเบียบเพิ่ง
ครับ
ผ่านการตรวจของฝ่ายกฎหมายมาผมก็เพิ่งลงนามไป
อืม ครับ
ครับท่านก็จะไปตั้งคณะกรรมการเพื่อตรวจสอบ
แล้วชีวิตนายกนะฮะกลับมาปกติหรือยังฮะ
ก็ผมก็ถ้าถามผมก็บอกว่ากลับไปอยู่ที่บ้านมานานแล้วครับนานแล้วครับไม่ได้ต้องนั่งอยู่ใน
แล้วฮะ อ๋อ
<laughs> สถานการณ์ของสอช.อยู่
ไม่ต้องอยู่ราช11แล้ว
ไม่ต้องอยู่แล้วแต่ว่า
ก็มาเป็นเดือนกว่าแล้วใช่ไหมฮะ
อ๋อครับนานแล้วครับนานแล้วครับแล้วก็การทำงานก็
อ่า อืม
อย่างที่เห็นนี่แหละครับ
ครับ
ก็ออกไปไหนมาไหนที่จะต้องไปติดตามงานก็มีความเป็นปกติมากขึ้น
อ่า ครับก็เสื้อเกราะก็ไม่มีนะฮะมีแต่พระเยอะขึ้นต้องพวงใหญ่
ครับ ครับ
ญาติผู้ใหญ่ให้มา
ส่วนใหญ่ให้มาแล้วก็กำชับว่าต้องอยู่กับตัวครับ ครับ
ขบวนการลอบสังหารนายกตอนนี้ยังมีอยู่ไหมฮะ
<laughs> ต้องถามฝ่ายความมั่นคงคือพูดตรงๆเนี่ยไอ้ข่าวคราวการเคลื่อนไหวก็ของบางกลุ่มก็มีอยู่ข่าวคราวว่ามีความพยายามของบางกลุ่มที่อาจจะใช้ความรุนแรงมีอยู่อันนี้เป็นปกติธรรมดา
อ๋อ ครับ
ครับ
แล้วเมื่อไหร่เราจะไปอีสานนี่คำถามคลาสสิกเลยอีสานภาคเหนือ
ที่จริงเนี่ย
เป็นปกติอะไม่ต้องมีแบบโหกำลังหรืออะไรอย่างเงี้ย
คือผมต้องบอกคุณกฤษณะอย่างนี้นะครับ ที่จริงเนี่ย การไปเนี่ย ก่อนหน้าที่จะผมจะมาเป็นนายกอะไรต่างๆเนี่ยก็ไปกันอยู่กันตลอดเวลา
ครับ
นะครับก็มามีระยะหลังเนี่ย ที่มีกระบวนการที่บอกว่าถ้าฝ่ายหนึ่งไปตรงนี้ก็จะมีฝ่ายยกพวกมาอะไรทำนองนี้ซึ่งเราก็พูดมาตั้งแต่ต้นว่าเราไม่สนับสนุน
อืม
นะครับทีนี้เนี่ย ผมก็ลงพื้นที่มาก่อนเกิดเหตุการณ์เนี่ยก็ไปนะครับภาคเหนือก็ไปมา
ครับ
2-3 ครั้งภาคอีสานก็ไปภาคกลางก็ไปนะครับบางครั้งก็มีคนมาชุมนุม
อืม
แต่ว่าหลายครั้งที่มาชุมนุมเนี่ยก็ไม่ใช่คนในพื้นที่ที่เราไปด้วยซ้ำ
อ่า
นะมันก็มีการระดมมาได้ในปัจจุบันก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรนี่ถามว่าไปได้ไหมผมบอกผมไปได้
ครับ
นะครับผมก็มั่นใจว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาดูแลผมได้
อืม ครับ
แต่ผมถามว่าถ้าผมไปแล้วเนี่ยมันเกิดเรื่องขึ้น
อ๋อ
เช่นเจ้าหน้าที่เขาต้องไปปะทะกับคนที่มาเนี่ย
ก็วุ่นวายอืม
เกิ ดเลือดตกยางออกเลวร้ายกว่านั้นเกิดมีความรุนแรงอะไรไปกว่านั้นเนี่ย
ครับ
มันก็ไม่เป็นผลดีกับใครทั้งสิ้น
อ่า งั้นต้องแก้ก่อนแก้ที่ต้นทางปัญหา
นะ นี่ ผมก็ถามว่าจะต้องแก้ที่ใคร
อืม
ผมบอกว่าถ้าเราเรียกร้องความเป็นธรรมเราเรียกร้องประชาธิปไตยเนี่ยสิ่งแรกที่เราต้องยอมรับกันก่อนคือหนึ่งต้องไม่ละเมิดสิทธิ์ซึ่งกันและกัน
ครับ
เพราะนั้นสังคมต้องเรียกร้องคนที่มาขัดขวางคนต่างหากไม่ใช่มาเรียกร้องว่าเอ๊ะทำยังไงจะ
อ๋อ
จะไป
อืม
ปราบปรามหรือจะต้องไปดื้อดึงที่จะไปอย่างนั้นอย่างนี้
ครับ
สังคมทั้งสังคมต้องบอกว่าอยากจะเป็นประชาธิปไตยกันจริงไหม
อืม
มีประเทศประชาธิปไตยไหนบ้างที่เขาบอกว่าคนกลุ่มหนึ่งเนี่ยสามารถไปขัดขวางการเคลื่อนไหวต่างๆของคนอีกกลุ่มหนึ่ง
อืม ครับ อืมโอ้นี่ก็
ผมก็เลยบอกว่าก็ถึงเวลาจำเป็นเหมาะสมผมก็ไปอะครับแต่ว่าถ้าไปเนี่ยเพียงเพื่อบอกว่าโอ้ผมได้ไปแล้วปรากฏว่าไปเสร็จก็มีคนมา
ครับ แมว
ปะทะกับเจ้าหน้าที่เลือดตกยางออก
ไปต้องปกติ
ไปก็อยากจะไปให้มันใครอยากจะมาชุมนุมแบบเรียบร้อยก็ไม่มีปัญหานะครับ
อ่า อ่า ครับ
ก็ว่ากันตามที่เคยเป็นมาเหมือนก่อนในอดีต
อืมครับอันนี้เผลอแป๊บเดียวท่านก็ทำงานมาปี7 เดือนแล้ว
ครับ
เกินครึ่งทางแล้วนะครับ
ผมก็ไม่ได้นับเลยครับ
<laughs> เพราะถ้าเกิดนับวาระสภาจริงคือ23 ธันวาใช่ไหมอีกประมาณ1
ครับ
ปี 5 เดือน
ครับก็อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งซึ่งผมก็ได้พูดมาตลอดนะครับ
อ่า
ว่าจริงๆแล้วเนี่ยยังไงเนี่ยมันไม่ใช่ว่ารัฐบาลชุดนี้มันอยู่ไปจนชั่วฟ้าดินสลายมีวาระของมันอยู่แล้วนะครับปีหน้าเนี่ยก็
อืม
สภาก็หมดวาระอยู่แล้ว
ครับ โอ้นี่กะจะครบวาระเลยฮะ
เปล่าฮะผมก็บอกว่ายังไงเนี่ยนะครับปีหน้ามันก็หมดวาระอยู่แล้ว
อ่า
นะครับอยากเลือกตั้งเร็วขึ้นผมก็บอกว่าก็ทำให้บ้านเมืองสงบสิ
อืม
ถ้าบ้านเมืองสงบได้เลือกตั้งแต่ถ้าจะเอากำลังมาข่มขู่คุกคามเพื่อหวังให้มีการเลือกตั้งเนี่ยผมคิดว่าคนส่วนใหญ่ไม่ยอมครับ
ครับ อืมครับ
คนส่วนใหญ่ไม่อยากเห็นว่ามีประเพณีของการใช้การข่มขู่คุกคามมาเพื่อ
ครับ
ต้องตอบสนองความต้องการเพราะฉะนั้นพิสูจน์กันเนี่ยผมบอกว่าอยากเลือกตั้งเร็วผมไม่เคยมีปัญหา
อืม อืม
ผมถามมีนายกกี่คนบ้างเคยเสนอบอกอันเนี้ยผมตัดวาระตัวเองเป็นปีเลย
ครับ
เลือกตั้งเร็วขึ้นไม่มีครับนี่ก็เสนอแล้วแต่บอกแค่เพียงว่าจะทำอย่างนั้นก็คุณก็ช่วยกันดูแลให้บ้านเมืองสงบ
อ่า ครับ
แต่ว่าถ้าจริงใจอยากจะได้สิ่งนี้ก็ทำบ้านเมืองให้สงบถ้าไม่ทำบ้านเมืองสงบก็แสดงว่าไม่ได้จริงใจที่จะทำอันนี้อยากจะได้อย่างอื่นมากกว่า
ครับ ที่ผมถามเรื่องเวลารัฐบาล1 ปีกว่าที่ผ่านมาก็เพื่อจะถามคำถามทิ้งท้ายเพราะว่าท่านคิวทองเหลือเกินวันนี้ไปอีกหลายงานเลยนะฮะนี่หมดเรือนเวลาแล้ว
ครับ
วันนี้กี่งานฮะเนี่ย
ก็เมื่อเช้าก็มีไป งานของตำรวจกตตร
ครับ
นะฮะเพราะว่าเป็น ดูเหมือนจะเป็นครั้งแรกมั้งครับที่นายกได้พบกับกตตรทั่วประเทศกตตรรู้จักไหม
อ่า ครับคืออะไรฮะคณะกรรมการ
นี่ไงมีมา10 กว่าปีแล้วเนี่ย
กรรมการของกรรมการตำรวจ
ก็ไม่เชิงอย่างนั้นนะครับ มันเป็นกรรมการที่เขาตั้งขึ้นทั้งในกรุงเทพทั้งในต่างจังหวัดประจำทุกสถานีตำรวจ ที่มีประชาชนเข้าไปร่วม
ปิดท้ายท้ายสุดนะสิ่งที่ผมอยากจะให้นายกพูดบอกประชาชนด้วยและผมก็จะรอฟังตรงนี้ด้วยนะครับ ในฐานะทำงานมา1 ปี 7 เดือนงานต่างๆก็แล้วแต่ท่านเนี่ยนะฮะผมอยากจะเห็นภาพสเก็ตประเทศไทยอีก5 ปีหรือ10 ปีจากนี้ไปเพื่อที่ผมจะเตรียมตัวด้วยว่าชีวิตผมอย่างมนุษย์ล้อจะดีขึ้นไหม แล้วคนทั่วไป
พูดอย่างนี้เดี๋ยวเขาตกใจว่าผมจะประกาศอยู่5 ปี 10 ปีเอาอย่างนี้
ไม่ได้ท่านก็คือท่านทำมา1 ปี 7 เดือนท่านต้องมีรู้ว่าท่านทำวางโครงสร้างอะไรบ้างใช่ไหม
ผมทำมา1 ปี 7 เดือนเนี่ย จุดหนึ่งที่ผมยืนยันเลยก็คือว่าสิ่งที่ผมอยากเห็น คนไทยทุกคนเนี่ยมีหลักประกันมากขึ้นคำว่าหลักประกันคืออะไรคือความมั่นคงในชีวิต
อืม
นะครับเมื่อก่อนนี้เนี่ยคนที่เราบอกว่าโอ้ยมีหลักประกันมั่นคงก็ข้าราชการใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็รัฐวิสาหกิจ ต่อมาคนทำงานบริษัทเอกชนอาจจะเงินเดือนสูงสิทธิประโยชน์ดีมีประกันสังคม
อืม ครับ
นะฮะแต่มีคนอีกตั้ง 30-40 ล้านคนซึ่งไม่มีตัวนี้ เราก็เริ่มทำประกันรายได้เกษตรกรถูกไหมครับใครแก่เฒ่าก็มีเบี้ยยังชีพให้
ครับ
นะลูกหลานก็เรียนฟรี
อืม
นะครับแล้วก็ตอนนี้ เบี้ยคนพิการก็จัดให้ครบตามที่มามีการขึ้นทะเบียนกัน
อ่า โอ้อันนี้ส่วนผู้ได้โอกาส
นะครับ ใช่ครับเพราะฉะนั้นเราก็จะทำแนวอย่างนี้ต่อไปเพื่อให้
อ่า ครับ
สิทธิเนี่ยมีนะครับแล้วก็คงจะไม่ใช่รัฐบาลให้เปล่าอย่างเดียว
อ่า
เราก็จะทำระบบที่เรียกว่าให้เขาเนี่ยมีการมาสมทบเงินนะก็จะมีกองทุนเงินออมอะไรต่างๆอันนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่ที่สุดนะครับที่ผมคิดว่าอยากจะเห็นเกิดขึ้นใน5ปี10ปีข้างหน้าว่าคนไทยเกิดมาทุกคนเนี่ยจะอยู่ชนบทจะเป็นชาวนาชาวไร่เกิดมาแล้วเป็นผู้ด้อยโอกาสเนี่ยอย่างน้อยที่สุดมีความมั่นใจว่าพื้นฐานชีวิตของเขาเนี่ยมีบางสิ่งบางอย่างมีโอกาส
ครับ ครับ อืม
นะครับทีนี้อย่างอื่นเนี่ยก็เป็นเรื่องปัญหาอีกหลายเรื่องซึ่งเราอยากจะทำก็ทำไปได้เยอะ
ครับ อืม
นะครับเช่น เราก็ฟื้นเศรษฐกิจขึ้นมามีความริเริ่มที่จะให้เศรษฐกิจของเราเนี่ยก้าวเข้าสู่เศรษฐกิจฐานความรู้มากขึ้นเศรษฐกิจสร้างสรรค์อะไรก็
ครับ
อันนี้ก็ว่าไปตามปกติแต่ว่าเรื่องใหญ่ที่สุดคือชีวิตของชาวบ้านทุกคนให้มีความมั่นคงซึ่งตรงนี้ก็จะต้องทำเพิ่มเติมแล้วก็ปัญหาที่เป็นปัญหาเฉพาะเช่น
ครับ อืม ครับ
ที่ทำกินหนี้สินก็กำลังไล่ทำอย่างที่ชนิดที่เรียกว่าผมกล้ายืนยันได้ว่าในปี7เดือนหรือเมื่อพ้นวาระไปเนี่ยรับรองได้ว่าเป็นการแก้ปัญหาให้กับจำนวนคนได้ค่อนข้างที่จะมากที่สุด
อืม ครับ
ครับอย่างหนี้นอกระบบตอนนี้ก็ประมาณ 400,000 นะฮะในอดีตนี่ก็
อืม
เคยทำมากสุดก็ 80,000 90,000 คนอย่างนี้เป็นต้น
อืม โอ้โหนี่หลายเท่าเลยนะ
ครับ
ครับแล้วอย่าลืมทางลาดด้วยนะนายกครับทางลาด
ครับอันนี้ก็มีมติแล้ว
พวกสถานราชการ
นี่อันนี้ก็มีมติแล้วนะครับว่าหนึ่ง
นี่ผมยังแปลกใจกฎหมายก็มีถูกไหมฮะกฎระเบียบต่างๆมีแต่ว่าทำเนี่ยปัญหาอยู่ที่การปฏิบัติ
ไม่ฮะคือตอนนั้นเนี่ยสมัยท่านนายกชวนเนี่ย
ครับ
เราก็ออกมาบังคับเฉพาะที่เขาก่อสร้างใหม่
ครับ
ใช่ไหมฮะมันก็จะมีพวกอาคารเก่าๆที่มันไม่มี
นี่คือสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับมนุษย์ล้อคนแก่คนพิการโดยตรงเลย
ความสะดวกใช่ ใช่ใช่ใช่ทีนี้พอมาชุดนี้เราก็บอกว่าถึงเวลาที่ต้องมาไล่ดูของเก่าบ้าง
อ่าครับ
นะครับก็ตอนนี้ก็กำหนดไปแล้วว่าบรรดาสถานที่ราชการที่คนใช้บริการได้เยอะเนี่ยให้มีนะครับซึ่งส่วนใหญ่โรงพยาบาลเนี่ยเขาไม่ค่อยมีปัญหาแล้วแต่ว่าพวกประเภทที่ว่าการอำเภออะไรต่างๆพวกนี้นะครับ
อืมครับ อืม ครับ ใช่สถานที่ราชการ
ถูกต้องก็
ซึ่งต้องเป็นต้นแบบด้วยซ้ำไปใช่ไหมฮะแต่ยังมีปัญหา
ถูกต้องครับก็เร่งทำ นะครับเสร็จแล้วเนี่ยตอนนี้ก็จะมีพวกขนส่งมวลชน
ครับ
นะครับเป็นรถเมล์ใหม่นี่เขาก็กำลังสู้กันอยู่ว่าต้องมีพื้นต่ำ
อ่า อ่าใช่ใช่
นะครับแล้วก็ รถไฟฟ้าอะไรต่างๆเขาก็ทำมากขึ้นนะครับตอนนี้เราก็กำหนดให้ทำมากขึ้น
ครับ ลิฟต์ อืมนะฮะ
แอร์พอร์ตลิงก์เขาบอก
โอ้ยแอร์ผมไปดูมานายก
มีปัญหาเพราะว่ารางกับไอ้ตัว
ฮะ นี่ไงโอ้โหทำไมรู้ปัญหาจริง
ก็
ผมไปมาเกือบตกนะฮะเกือบตกเลย
ใช่ตอนนี้ก็อาจจะต้องไม่สวยงามต้องมีอะไรมาพาดหน่อยแต่ว่าเขาก็อธิบายว่ามันไม่รู้จะทำยังไงเพราะว่าไอ้รถที่มันความเร็วสูงเนี่ย
ฮะ ครับ
มันจำเป็นจะต้องมี
อ่า
ระยะห่างอยู่ก็นี่ดูละเอียดแล้วครับเพราะว่า
อ่า
ผมเนี่ยตัดสินใจว่าเป็นนายกเนี่ยผมเป็น คือนายกนี่มีกรรมการที่เป็นประธานอยู่ผมว่าเป็นหลายร้อยชุด
ครับใช่ท่านก็เป็นประธานนะฮะ
เป็นหลายร้อยชุดก็ต้องเลือกว่าจะต้องมอบรองนายกเรื่องไหนยังไงบ้าง
ครับ อ่า ครับ
เรื่องสังคมเนี่ยผมรับมาดูหมดเด็กเยาวชนคนพิการผู้สูงอายุเนี่ยผมจะดูนะครับเพราะผมถือว่าเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยผมคุมได้โดยมีครม.เศรษฐกิจ
อ่า อ่า ครับ
นะครับก็ มาดูประเด็นเหล่านี้ละเอียดครับเรื
อ๋อ่
องของคนพิการผู้สูงอายุแล้วก็เด็กเยาวชนนี่ก็ตั้งใจที่จะทำให้ดีที่สุดนะครับ
ครับแหมผมฟังนายกเชื่อมั่นมากขึ้นแล้ว